สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พามาเพลินนี่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีเนาะ ออกมานอกสถานที่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บุญฮอดจอดถึงอีหลีมื้อนี้เนาะ ได้มาพบมาพ้ออ่าเน็ตไอดอลคนดังพี่น้องเอ้ยของลาวเฮาเนาะเน็ตไอดอลคนดังของลาว เจ้าของผลงานเพลง เน็ตไอดอลคนดังพี่น้องเอ้ยได้มาพบมาพ้อตัวจริงเสียงจริงเพิ่นตอนนี้ก็ดีเนาะอยู่ข้างๆเฮานี่แหละ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์ให้แนวซั่นซะแชร์ออกไปรัวๆพี่น้องแชร์ออกไปรัวๆเนาะอ่าให้ เอฟ ซี เฮาได้ฮู้ได้เห็นนำว่าซั่นซะว่าเน็ตไอดอลคนดังน่ะแม่นไผหน้าตาเพิ่นเป็นจังใดคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ่ว่าซั่นซะเนาะ เฮาเฮาเชื่อเชื่อเชื่อว่าอ่าหลายคู่หลายคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาพี่น้องเอ้ยสิรู้จักเพิ่นดีเนาะ เนาะสิรู้จักเพิ่นดีพี่น้องเอ้ย เจ้าของผลงานเพลงนางกอดกกเป้าว่าซั่นอ่า นางกอดกกกเป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ข้างๆเฮานี่แหละนี่เจ้าของผลงานเพลงอ่า สาวพร พร พิลาพิลาหยังก่อน
พรพร พิลาไวย
พรพรพิลาไวพี่น้องเอ้ย เจ้าของผลงานเพลงนางกอดกกเป้า ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะได้มีโอกาส มาหาเพิ่นเนาะ ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าซั่นซะ เอาง่ายๆสิมาเกาะกระแสเพิ่นพี่น้องเอ้ยคนดังเนาะ <laughs> เว้าแบบหน้าด้านนี่จักน้อยเนาะเว้าข่อยเป็นคนเว้าตรงๆในสาวพรเด้อ่าบ่ได้ปิดบังมาเกาะกระแสเล่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
ช่องเจ้าของก็สิบ่รอดแหละเนาะก็เลยแบบว่า นำมาถ่ายสาวพรแล้วว่าอ่าสิมีผู้เข้ามาเบิ่งบ่หั่นน่ะเนาะสิมีผู้เข้ามาเบิ่งมาชมบ่ว่าซั่นซะ เป็นจังได๋สาวพรสบายดีอยู่บ่
สบายดี
งานหลายบ่คุมื้อนี่
บ่มี บ่ค่อยมีงาน
บ่ค่อยมีงานเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้บ่ค่อยมีงาน
บ่ค่อยมีงานเพิ่นว่า ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงเราก็ อ่าเป็นคนเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ยว่าเป็นคนเรียบร้อยน่าฮักเนาะ บ่คือในคลิปในคลิปเราแบบว่าเราสิ เราเฮ็ดตลกนี่แหละเราแสดงเอาบ่หรือว่าจังได๋พอมาเจอตัวจริงคนละคนเลย <laughs> คนละคนเลยพอมาเจอตัวจริง บ่าวแม็ก เพิ่นนอนเนาะ เพิ่นนอนก็เลย
โดยเพิ่นนอน
บ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นนอนเนาะ แน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาสะพรนี่ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือได้นี่หมักโม่สองหน่วยนี่มาฝากเพิ่นเนาะหมักโม่สองหน่วยเด้อ มาฝากให้เพิ่น สองหน่วยให้เพิ่นกินกับบ่าวแม็กคนละหน่วยโลดกินเบิดอยู่บ่
เมื่อ
เบิดว่าซั่น
กินหลายๆครับ
กินละลายก็เบิดแต่ตาสะอ่อนนี่ดิหมักโม่บ้านหาเจ้าคือถือแต่หน่วย สิบพัน
ถือ
เออ ถืออีหลี
อยู่พุ่นได้หน่วยเท่าใด
ถ้าแม่นอยู่ ถ้าแม่นอยู่ใกล้ก็อยากซื้อเมื่ออยู่มันอยู่ไกลโพดเนี่ย โอ้มันบ่
อยู่พุ่นได้กัน
มันบ่สามสิบผู้บ่นี่
หน่วยหน่วยสามสิบ
ย่าน สามสิบพันบ่ได้นี่ จำนี่นะย่าน สามสิบพัน
อันนี้ อันนี้หน่วยใหญ่กว่าดีกะ เศร้าพันใหญ่กว่าดีอันนี้กะ
อืมโดยโดย
ถูกได้
ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อครั้งแรกเนาะครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเราบ่คิดว่าสิมาฮอดพี่ งมมาเนาะถามมาสุดทาง บ้านเจ้าน่าอยู่เด้ บ้านใหญ่หลังคากะทีกันขนาดเลย
โดย โดย
มีงานบุญบ่ปีนี้
จะบ่มี
บ่มีบ่ก็ได้ว่ามีแหละสิมาเล่น
โดยอันตอนนั้นน่ะกะตอนบุญทานน่ะก็บ่ได้จัดบ่ได้จัดเลยบ่ได้มีคนขายบ่ได้มีอัน บ่ได้มีวงหยังเลยนะ
อ๋อ
เฮ็ดแบบเงียบๆเลยแบบ
โดยโดย
ช่วงโควิดน่ะ
โดย
เฮ็ดแบบ
โอ้ คือว่าแหละมันโควิดเนาะพี่น้องเนาะทางใดคือกัน แบบเพิ่นเฮ็ดแบบว่า หยังพอเป็นพิธีซื่อๆเพราะมันจบเพราะมันแล้วหั้นนะประมาณนั้นแหละ
แม่นแม่น อยู่พุ่นอยู่พุ่นได้สักคือมื้อนี้จัดงานได้แล้วบ่
เป็นบางหมู่บ้านเดะ
อืม
บางหมู่บ้านเขาเจ้าก็จัดแต่ว่าการคบงานก็ธรรมดา ธรรมดาธรรมดา
อยู่พี่น่ะอยู่พี่น่ะ เฮ็ดค่อยเว้ากัน
บ่
คือก่อนเห็นเข้มงวดเลยบ่บ่แบบ เพิ่นบ่ให้จัดเลยนะงานกะงานงานดอกงานดอกก็แบบบ่บ่ให้จัดอันหมายถึงว่าบ่ให้งานนั่นน่ะ
โดยโดย
มีแต่ว่ามื้อเช้าแล้วก็ผูกแขนเอา
ไอ้ โดย ผู้ทางหลังนี่สิเป็นแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ แม่นบ่สาวพรเป็นแม่ใหญ่เจ้าเนาะ
โดย
หรือว่าแม่เฒ่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นแม่เฒ่าเพิ่น แม่เฒ่าเพิ่นเนาะมื้อนี้ไอ้ เฮาดีใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นติดตามช่องเฮาอยู่เพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้เฮาดีใจบ่จักเพิ่นว่ารู้จักอยู่เพิ่นว่าช่องบ่าวลาวพาเพลินน่ะกดติดตามไว้อยู่เพิ่นน่ะ จักเพิ่นกดยามใดดอก <laughs> ก็
ติดตามอยู่เฮาเบิ่งอยู่อันช่องบ่าวลาวพาเพลิน
อ่าขอบใจหลายๆเด้อสาวพรเด้อที่กดติดตามเนาะที่มาเพิ่มหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งซับให้อ่า
ก็ โดยตอนนั้นตอนที่อ้ายเฮ็ดคลิปอันไปช่วยเหลือเด้
ข้อยก็ติดตามอย่างคือกันได้เจ้าเป็นเน็ตไอดอลของข้อยคือกันเด้นี่ข้อยติดตามเจ้าตั้งแต่นางกอดกกเป้าพู้นเด้นี่นะ
โดย โดยเพราะว่า
<laughs> ตั้งแต่เพลงนางกอดกกเป้าออกมาพู้นเด้
เฮาเห็นเฮามักเบิ่ง เฮามักเบิ่งนะเห็นแบบแบบ สงสารคนที่แบบเขาบ่มีหั้นนะ
โดยโดยแม่น
เฮาเบิ่งแล้วแบบสงสารแบบ
ผู้ที่ ผู้ที่เขาเจ้าบ่มีเนาะที่ที่ว่าลำบากกว่าเฮาว่าซั่นซะ
แม่น อืม
ที่ลำบากกว่าเฮาหลายๆ
เพราะว่าเขาเคยลำแบบเขาเคยลำบากนะ
บ้านบ้านสาวพรนี่ก็มีอยู่บ่ แต่ว่าคนที่ลำบากนะ
มีมี มีนะ
มีผู้เข้ามาช่วยเหลืออยู่ แบบเอ่อทีมงานสายบุญน่ะนะมีเข้ามาบ่
บ่บ่
ลำบากอีหลีบ่
เอาลำบากเลยแล้วบางคนก็จนบางคนก็จนไปหา
แบบ แบบแนวใด อยู่ผู้เดียวบ่หรือว่าอยู่กับลูกผัวปะเมียปะ ผัวบ่ผัวบ่มีเมียบ่มีแนวนี้หรือว่าเฒ่าแล้วอิหยังลำบากแบบนี้นะประมาณนี้
แบบ ลำบากอยู่กับลูกแบบผัว แบบแบบผัวกับตายปะอะนะแล้วก็แบบ
โดยโดยโดย
ไปบางทีก็คันมีแนวอะไรก็ไปหาเอาหน่อไม้แบบไปหาขอเขาเอานะ
โอ้ไปหาหน่อไม้ไปแลกข้าวมากิน
แม่บางทีก็หาแลกข้าวหาหน่อไม้แลกข้าวหาแลกข้าวบางทีก็หาขายแล้วก็ซื้อกินซื้อข้าวมื้อละสิบสามพันสิพอจั่งใดแบบลูกเรามันหลายคนหั้นนะ
โดยโดย โดย โดย
ก็มีลำบาก
อ่าโดยโดยไอ้ขออนุญาตถามไอ้สาวพรเด้อว่า ผู้ที่จะตามเจ้าในเฟซน่ะจักแสนก่อน
ในเฟซบุ๊กบ่
โดย
สี่แสนห้าพัน
สี่แสนปลายพี่น้องเอ้ยสี่แสนห้าพันผู้ติดตามไปในเฟซ
สี่แสนห้าพันแล้วก็เก้าร้อย
เนาะ เก้าร้อยอีกมีเก้าร้อยคนอีก
แม่
กดเข้าไปเบิ่งไปชมพี่น้องเอ้ยในเฟซ เฟซบุ๊ก เนาะ
แม่นเฟซบุ๊ก
สาวแล้วก็เฟซบุ๊ก
เฟซ
หนึ่งกับสาวบ้านอาจารย์เพิ่น
สาวมานาจารย์กับคนติดตามสองหมื่นสองหมื่นเอ็ด
โดย ตัวนี้ตัวนี้ตั้งขึ้นมานำหลังเนาะ ตั้งขึ้นมานำหลังกับสะ
ตั้งตั้งขึ้นมาพร้อมกันแต่ว่าบ่ได้เปิดคนติดตามมันหากระเปิดหากระเปิดนี่ที่สองสามอาทิต้ย์นี่แหละ
โอ เป็นแนวนั้นบ่
แม่น
โดยโดย
ตั้งขึ้นมา แต่ก่อนนะ อันเฟซนะคนบ่จริงใจแหละแบบมีอัน คนต่างประเทศเพิ่นแฮกเอานะ
โอ
แฮกแล้วก็โพสต์รูปเพิ่นลงโพสต์อิหยังลง
้
เฮาก็บ่รู้ดอกว่าอันถูกแฮกอะนะเลยหมู่บัดแชทมาถามว่า
โดยโดย
อ้าวเพจเจ้าคือแบบ คือมีรูปรูปคนต่างประเทศหรอคือมีรูปคนต่างประเทศกลับมาว่ะเพจเจ้าจริงบ่
และ และและแนว และแนวใดสาวพรเลย
แล้วเฮา
ปาเลยบ่เฟซน่ะหรือว่าแนวใด
ปะเลยแล้วก็มาสร้างแล้วก็เลยมาสร้างอัน
ปาเลยเนาะ
สาวเพชรชาวบ้านอาจารย์นี่แหละ
โดยโดย
ขึ้นมามาสร้างเอาใหม่
อ๋อ
ก็เลยเปิดคนติดตามบ่ได้โดนนะ
โดย <coughs> ไอ้ขออนุญาตถามสาวพรเด้อ สาวพรอายุจักปีแล้วตอนนี้
เศร้าปลายเศร้าหกเศร้าเจ็ดปี
โอ้สิบหกสิบเจ็ดสิมีข่าวดีอยู่นี่
เปิดที่
สิมีข่าวดีแล้วบ่
บ่
เอาได้ว่าสิเอาน้อง
บ่บ่ได้เอา
<laughs> ว่าอยากได้น้องบ่
ยังยังยังอยู่หาเงินซะก่อนยังบ่ได้เงิน
โดยโดยโดยยังตั้งยังตั้งหลักอยู่เพิ่นว่าหาเงินจนแบบว่าเอาง่ายๆสร้างครอบครัวก่อนเนาะอ่า
โดย
สร้างฐานะก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสร้างฐานะก่อนจัง จังว่ากันทีหลังเนาะเรื่องน่ะเนาะ
โดย
โดยโดย <coughs> บ่าวแม็กนั่น เพิ่นอยู่บ้านใดเกาะ
อยู่อยู่บ้าน นี่แหละบ้านน้องสองน้องเห็นนี่แหละ
เออโดยโดยโดย เสียดายเพิ่นบ่ได้ลงมานำพี่น้องเอ้ยบ่าวแม็กก็ดี
โดยเพิ่นนอน
เพิ่นนอน
ว่าเมื่อยเด้สาแลนรถหมดแล่นรถแต่ละมือนะแล่นรถคู่มือคู่มือไปดงเห็นเลยไป
เพิ่น
บางทีก็ไปสั่งเครื่องเห็นเฮือน
แม่นบ่
แม่น
เออเพิ่นเออแล้วเอารถจักรไปน่ะบ่
แม่น
โดยโดยโดย
ไปสั่งเครื่องเฮ็ดเฮือนเด้เพราะว่า
สาวพรเพิ่นกำลังเฮ็ดเรือนพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เราบ่ได้ไปถ่ายเรือนเพิ่นดอกจักอยู่ทางใดทางวัดพู้นเพิ่นว่า
อยู่ทั้งบ้านอาแสนทั้งจะไปแหละ
โดยโดย
ในบ่อนนั้น
ยัง
คันเจ้าเห็นในบ่อน อัน บ่อนเป็นแปนนะแม่นแหละ
อ๋อคือฝนสิตกนี่ล่ะตอนนี้
คันจะไปนี่ เจ้าเห็นโลดอ่ะ
โดย
อ่าบ่ได้คือเพิ่นสิตกแล้วตกอีหลีใด
ตกแล้วบ่
แม่น
ข้อยไปอยู่ในไสบัดนี้สิบ่ค้างอยู่นี่ซะบ่นี่คืนนี้ฮะ
ตกอีหลีใด คนที่อยู่เลย
คืนนี้สิไปอยู่ทางใดเด้
เลย สิไปสัมภาษณ์อันประตูน่ะก็สิบ่ได้ฮอดแหล้ว
ทางก็
ฉันจะยังบ่ไปอ่ะ
ย้านอยู่คันเป็นแนวนี้น่ะย้านว่าไกลบ่แต่นี้ไป
โอ้ยบ่ได้ไกลขนาดไปแต่น้อยนี่ก็ฮอดแล้ว
บ่เป็น โดยบ่เป็นหยังคันแนวว่ามื้อนี้บ่ฮอดมื้อหน้าก็สิไปให้มันฮอดอืม
โอ้ยไป
มื้อหน้าสิกลับมาอีก
บ่ได้ไกล
โอ้มื้อนี้ก็
โดย
ดีใจเด้อพี่น้องเด้อ
ซ้ำโดยซ้ำตะเวนมันมันบดแบบนี้แหละวิวมันงามก็จะไปสัมผัสอันประตูน่ะ
โดยโดยค่อยเสี่ยงมาได้ค่อยเสี่ยงมาว่าย้านบ่เจอเจ้านะแบบว่า
โดย
ย้านเพิ่นงานหลายพี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นงานหลายเพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนน่ะนะ นี่ก็เสี่ยงมาคือกัน
โดย แล้วอันให้ถ่ายค่ะอาจจะมาเพื่อถ่ายสัมผัส
ก็สิตายเด้อนี่แหละนี่เนาะอ่า
โอ้ยมันถ่ายแล้วนี่มันบ่เห็นจะต้องหาขาตั้งกล้องแม่อ่ะ
ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ข้อยลืมเอาขาตั้งกล้องมาทีแรกข้อยว่าสิเอาขาตั้งกล้องมาบัด
จะต้องหาหาผู้ใดสักอย่างสักคนหนึ่งให้ถ่ายให้
เนาะเราแบบต้องนั่งคุยกันเนาะ มีแบบสิมีแบบมีขาตั้งกล้องกันนะก็นั่งคุยกันแบบนี้เนาะ
แม่น หรือว่าจะบ่มีขาตั้งกล้องก็จะมีผู้หนึ่งถ่ายให้ก็ได้นั่งคุยกัน
โดยโดยโดยนะ
จะหาเขาคนในบ้านนะคะถ้าจะนั่งคุยกันแบบนี้บ่มีขาตั้งกล้องมันก็ มันบ่เห็นหมดมันก็บ่คักอีก
นะ นะ มาเพิ่นแนะนำดีได้พี่น้องเอ้ยสาพร
อ่าคนเบิ่งก็บ่บ่บ่คักปานใดค่ะ
เนาะบ่อยากคักแบบมันบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นเบิดนี่เด้
แม่น มันบ่เห็นหมดโตเด้
คือคือแนวนี้แหละนี่บ่เห็นเบิดโตเนาะนี่แบบนี้นี่
แม่น
บ่เห็นเบิดโตมันก็บ่อยากคักเท่าใด ก็แม่นของเพิ่นที่แรกเขาว่าสิมาอยู่ครับ
โดย
โอ้ยย้านคนเบิ่งว่ะย้านคนก็หมอนี่สิถืออองไปสั่งไปอีเด้บัดสิว่า
โอ้ยอันไอ้แม็กได้ละถือไปตลอด
บ่
โดยรถพายเสร็จ
อยากเอามาอยู่หัก
พาย
ย้านบ่เจอเพิ่นอีกนะเพิ่น เพิ่นอยู่ในบ้านบ่
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเนาะ
โดย
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ออกไร่ออกนาแล้ววะย้านว่าอยู่ไร่อยู่นาแน่ๆ
บ่เพิ่นบ่
สาวพรรู้ดีบ่ เจ้ารู้จักดีบ่
บ้านน่ะบ่
โดย
รู้จักบ้านน่ะ
งานงานแต่งมื้อนั้นเจ้าไปบ่
บ่ได้ไปนะงานแต่งน่ะ
โอ้
เพิ่น
เพิ่นบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ต่อจากคลิปนี้ก็สิไปสัมภาษณ์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ได้ภรรยาน้อยพุ่นแหละเนาะอิจฉาเพิ่นมีความอิจฉาเพิ่นจักหน่อย
โดยไปสัมภาษณ์เพิ่นเลย
<laughs> สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งอ่า สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งหั้นนะ
ก็สิหลายคนอยู่แต่ก็สิสิไปสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ
อยู่ในบ้านนี่ก็หลายบ่ แบบ YouTube หลายบ่ผู้เฮ็ด YouTube
บ่บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี แต่ว่ายังบ่ทันเห็นไผมาเดะ
มาไส
มามาสัมภาษณ์เราก็ยังบ่ทันเห็น
โดย
บ่ว่าเรายังบ่ทันได้เห็นเด้แบบว่าไผสิอัปลงเนี่ยนะปกติจักน้อยก็มาเขาว่าจักน้อยก็มา
โดย
ทยอยมาแต่ว่า
คนในบ้านโดยคนในบ้านนี่ คนในบ้านนี่ เขาสิไปสัมภาษณ์ได้มื้อนี้ค่ะ
อยู่อยู่ไส
คนบ้านอัน บ้านสมัครไซ
โอ้เพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันบ่
แม่นเฮ็ดกะคนติดตามเพิ่นกะ บ่หลายร้อยหนึ่งสองร้อย
โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ให้มันยืดมันยาวเด้อจะได้ก็ขอบมกขอบใจเด้อสาพรที่ให้ถ่ายคลิปกับเจ้าแหละเนาะ
โดยโดย
เนาะเพิ่นเพิ่นเฮาก็ แบบขอเพิ่นก่อนได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นว่าเอ้ยบ่ให้ถ่ายได้จังซั่นจังซี่เฮาก็บ่ถ่ายเนาะแต่เพิ่นก็
โดย
เพิ่นก็จริงใจกับเฮาอยู่ถ่ายแล้วแหละเพิ่นว่าโดยบ่ได้เป็นหยังเพิ่นน่ะเฮาก็ถ่ายหั้นนะ
โดย
เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่เป็น อ่า เอฟ ซี สาวพรเพิ่นก็เนาะก็มกขอบใจแล้วก็ เอฟ ซี เฮาแหละบ่าวลาวพาเพลินเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้พรใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละมันสิค่ำสิมืดได้ฝนก็อยากตกเนาะ
โดยโดย
ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาหาอีกเด้อสาวพรเด้อสิได้มาเล่นมาหัวนำเจ้าอีกคันมีโอกาส
โดยโดย
ถ้าจะมีโอกาสไปทางนั้นก็ คันว่า บ่รังเกียจข้อยก็แวะเล่นแวะหัวนำข่อยก็ได้เด้อ
โดยโดยโดย
เออก็ว่าบ่รังเกียจข้อยก็ เจ้าไปเคยไปบ่เส้นท่าแขก เจ้าขึ้นเวียงจะต้องผ่านบ้านข่อย
โดยเคยไปอยู่เส้น
เจ้าผ่านเฮือนข่อยอีกก็เจ้าขึ้นเวียงน่ะ
เส้นท่าแขกอะไปเลย
เจ้าไปเวียงจะต้องไปพูดแม่นบ่ เจ้าต้องผ่านเฮือนข่อยอ่าพอเฮือนข่อยติดทางเลย
โดย โดย
ติดทางดำเลยฮะเฮือนข่อยน่ะ คันข่อยบอกจุดเจ้าสิฮู้ดอก โอเคเด้อพี่น้องเด้อไว้พรใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี